เปื่อยดีขนาด ปกติเปื่อยต้มเปื่อยขนาดนี้จ้ะ อันนี้มันตัวใหญ่ครับ ย่านบะสุก ครับสวัสดีนะครับนะครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ กินข้าวเที่ยงลำบากเนี่ยครับมื้อนี้อากาศร้อนนะโอ้ย ต้มเป็ดปลาไหลครับซอยเสียดแล้วเฮียแตกเฮียแตน มา ต้มเป็ดปลาไหลกับหัวคานวันโอ้ แซ่บแซ่บ ปลาไหลใหญ่พร้อมเลยครับมื้อนี้ มีตัวใหญ่สองตัวไข่พร้อมตัวหนึ่งเห็นแล้วนะครับ ลงมือกินเลย จับเจียวกัน อืม เห็นแบบว่าบ่ต้องซิมเลยนะ มั่นใจฝีมือ <laughs> บ่แม่นนะครับผมเฮ็ดกับข้าวผมบ่ค่อยซิมนะเสร็จแล้วผมต้องตักมาเลย เห็นไหม อันดับแรกต้องกินใส่มันก่อนครับปลาไหลนี่ เห็นไหมครับไข่มันหลุดออกมาแล้วเห็นไหมตรงนี้ไข่มัน เดี๋ยวตามมา เปื่อยเปื่อยคักปวดครับเห็นป่ะ โอ้ย พวงไข่หลุดเบิด ต้มเปื่อยไหล เปื่อยไหลก็พอดีนะครับ อืม ผมว่าต้มเปื่อยไหล เนื้อมันหลุดไหมครับ เห็นไหม อันนี้มันตัวใหญ่ก็เลยต้องเปื่อยเป็นพิเศษเนี่ย มันไข่พร้อมครับ เห็นไหม ไข่ปลาไหล ก็ฝากไว้นิดนึงนะ ความเกรงใจ เป็นสมบัติของคนดีนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าความเกรงความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีก็สร้างกูบ่เป็นผู้ดีสิคิดจังซี่ไป อย่าเข้าใจผิดนะครับความเกรงใจเป็นสมบัติของคนดีนะครับ คนเราต้องมีความเกรงใจกันเกรงใจเพื่อนร่วมงาน เกรงใจเพื่อนบ้านต้องมีความเกรงใจกันครับนะ มันจะอยู่กันได้ครับ หัวขาอ่อน ต้มใส่มะขามส้มครับมื้อนี้ มือใบสมง <laughs> ข้าวไก่ใหญ่ครับ ตัวใหญ่ก็ดีครับปลาไหลเนี่ย อืม อ่า เปื่อยดีขนาด ปกติเปื่อยต้มเปื่อยขนาดนี้ครับ อันนี้มันตัวใหญ่ครับ ย่านมาสุก อืม อ่า อ่า หลายคนเพิ่นกินปลาไหล <coughs> เพิ่นมากินกระดูกมันเนาะ <coughs> แต่ผมนี่ยำเบิดนะครับ บ่ได้ยำเพราะความมักย่องนะ ปกติก็กินจั่งซี้อยู่แล้วนะครับ บางคนก็สิเห็นว่าเป็นเรื่องแปลก แต่ว่าผมนี่ว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะผมกินแบบนี้อยู่แล้ว อืม ตัวใหญ่แล้วก็มันดีมากเลย อ๋อ กินไปเหี่ยแตกเหี่ยแตน อืม ว้า <coughs> สมัครน้ำแกง เขาก็ไงติดมือได้ดิ นี่ สาเหตุที่เราต้มเป็นตัวแบบนี้เพราะต้องการกินตรงนี้มันเลือดมัน เลือดมันจะหวานๆครับ รสชาติคล้ายๆตับเลย ไก่มานั่งทากินข้าว ไก่กินข้าวเหนียว ไก่ไม่กล้าได้กินข้าวเหนียว อ่า เอานะครับ กินมาเบิด <laughs> แต่ว่ากินเบิดก็ไม่ได้ไปสิทิ้งใส่นะครับก็เก็บไว้กิน มื้อแลงก็ได้นะครับ ใส่ตู้เย็นไว้ก็บ่เสีย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณที่ติดตามช่อง YouTube ลูกเปียตากไทยมีของคุณดูแม่นะครับนะคำพูดใดเอ่อกิริยาใดบ่อาจบ่ถือใจบ่ เข้าตาก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ จะพบใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาอวดกล้วยแดงอินโดนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ครับนี่ครับ คือกล้วยแดงอินโดครับ นี่ครับ ใกล้แล้วนะใกล้ได้หน่อแล้วครับ ตอนนี้คือต้นหน้ากากฟาโรห์นะครับนี่ หน้ากากฟาโรห์ มีโนนะครับมีสามโนนี่มีไหลคงกำลังล่อไหลครับอันนี้วิธีล่อไหลครับแบบบ้านๆนะ มีสามไหลครับนี่เขาเรียกว่าหน้ากากฟาโรห์ ส่วนนี้คือกล้วยแดงอินโด